สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนล นะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ เสียงแหบนะคะสำหรับวันที่ สิบสาม นะคะที่ผ่านมานะคะ แอดให้เด่นหนึ่งนะคะ วิ่งรูดที่หนึ่งนะคะ ก็เข้าวิ่งรอบแรกนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ กับพี่น้องสายวิ่งสายรูดนะคะ สายรูดก็ไม่มานะคะ พี่น้องไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ สิบสี่ นะคะ สิบสี่ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับแนวทางฮานอย สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แอดก็บอกว่าสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ มีความเสี่ยงสูงนะคะ ร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ ที่จะมาเนาะ เจาะให้บนล่างนะคะสำหรับพี่น้องท่านใดที่ไปตามสูตรวัดใจนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสูตรวัดใจนะคะ มาทั้งสองทั้งห้านะคะ มาสองมาห้ามาเก้านะคะ สำหรับสูตรวัดใจนะคะ ของวันที่สิบสามนะคะ พี่น้อง พรุ่งนี้ห้าน่าจะมาอีกนะคะ แอดคิดว่านะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ไปตามสูตรเม็ดเดียวก่อนเนาะเด่นเจ็ดนะคะ รองศูนย์นะคะ แอดก็จะพาวิ่งรูดที่เจ็ดนะคะ วิ่งได้รูดได้นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะ ไปกลับด้วยนะคะ สำหรับสายเจาะนะคะ เดี๋ยวแอดเน้นให้นะคะสำหรับสายเจาะ แอดชอบเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะ เด่นเจ็ดรองศูนย์นะคะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบตัวเด่นสามารถเอาตัวรองไปวิ่งไปรูดได้นะคะ เน้นรอบ พิเศษบวกปกตินะคะ ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะสำหรับ ชุดเน้นเน้นรอบนะคะพี่น้อง ก็สามารถนะคะเอาไปเป็นแนวทางได้ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะถ้าพี่น้องมีที่วางนะคะสำหรับเจ็ดกับศูนย์นะคะ อ่าสำหรับพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะป้องกันการลืมนะคะ ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ จบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ